รางวัลแห่งความภาคภูมิใจและมั่นใจ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพประจำปีพุทธศักราช 2563 และ 2564 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุข รางวัลผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพ เป็นรางวัลอันทรงเกียรติ โดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ได้คัดเลือกและมอบรางวัลแห่งความภาคภูมิใจให้แก่ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไทย ที่ได้รับมาตรฐานการผลิตในระดับสากล และมีคุณภาพในการดูแลสุขภาพ บริษัท PolyHerb มุ่งเน้นความสนใจไปที่คุณค่าและความมหัศจรรย์ของสารสกัดจากธรรมชาติ จึงได้คัดสรรวัตถุดิบ สมุนไพรที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลกนำมาพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้รับรองมาตรฐานในระดับสากล รางวัลผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพ ประจำปีพุทธศักราช 2563 กลุ่มนวัตกรรม Herb Gel Nutrition ผลิตภัณฑ์ CLM Plus Gel ควบคุมน้ำหนักด้วยสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ กลุ่มนวัตกรรมมิลลิแคปแคปซูล ผลิตภัณฑ์ซีต้า คัดสรรคุณค่าจากธรรมชาติเพื่อการดูแลและปกป้องดวงตา ผลิตภัณฑ์จอยพลัส ผสานคุณค่าสารสำคัญเพื่อการดูแลกระดูกอ่อนและข้อต่อ ผลิตภัณฑ์ CHL คุณค่าน้ำมันสกัดเข้มข้น 3 สหาย ดูแลระดับไขมันในเลือด ลดคอเลสเตอรอล นวัตกรรมสารสกัดจากสมุนไพร โมเนเซ่เบอร์รี่ ผสมผสานคุณค่าของสารอาหารภูมิปัญญาตะวันตก ผนวกตะวันออก อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ โมเนเซ่ทูธเพจ ปกป้องฟัน รอยยิ้มสดใส ลมหายใจหอมสดชื่นยาวนาน เดสคาร่า บำรุงผิวด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ เพื่อผิวสวยใสไร้ริ้วรอยจุดด่างดำ รางวัลผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพ ประจำปีพุทธศักราช 2564 นวัตกรรม Herb Gel Nutrition ผลิตภัณฑ์ CLM Plus Gel รางวัล 2 ปีซ้อน ใส่ใจ ดูแลสุขภาพด้วยสารสกัดจากส้มแขกเข้มข้น ผลิตภัณฑ์ WB Gel สดใสเปล่งปลั่งด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ นวัตกรรมสารสกัดจากสมุนไพร โมเนเซ่เบอร์รี่ ดูแลสุขภาพได้คุณค่าเข้มข้นจากสารสกัดธรรมชาติ เชียนสุย สปอร์เห็ดหลินจือกระเทาะเปลือกสายพันธุ์ MG2 iHerb Green Oil แก้วิงเวียน บรรเทาอาการแมลงสัตว์กัดต่อย โพเซียมครีม สารสกัดไพลด้วยน้ำมันงา เพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อย ยาแคปซูลขมิ้นชัน บำรุงระบบทางเดินอาหาร แก้ท้องอืด แน่น เฟ้อ ยาแคปซูลฟ้าทลายโจร บรรเทาอาการเจ็บคอ แก้ไข้ ปลอดภัย นับเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่การันตีถึงความสำเร็จในการคิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรเพื่อการดูแลสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ตอบโจทย์ในเรื่องของการป้องกัน ซ่อม เสริม สร้าง บริษัท PolyHerb Network ภาคภูมิใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาและยกระดับคุณค่าของสมุนไพรให้เป็นทางเลือกเพื่อการดูแลสุขภาพอย่างปลอดภัยและเห็นผลจริง นับเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสุขที่พร้อมส่งต่อสุขภาพที่ดีและคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน เพื่อสร้างสรรค์สังคมแห่งความสุขที่พร้อมส่งต่อความสุขสู่ทุกคน PolyHerb Pass on Happiness ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน